สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจกันนะคะ เราได้ข้อมูลสรุปจาก investing.com ค่ะ เป็นบทวิเคราะห์ของ HSBC เกี่ยวกับหุ้นที่เขามองว่าน่าจับตาเป็นพิเศษสำหรับไตรมาสสุดท้ายของปี 2025 นี้เลย เราจะมาลองดูกันค่ะว่า เอ๊ะทำไม HSBC ถึงเลือกหุ้นพวกนี้มามีเหตุผลอะไร มีปัจจัยพื้นฐานแบบไหนหรือว่ามีแววจะเติบโตยังไงบ้าง คือบทวิเคราะห์นี้เขาจะเน้นบริษัทที่พื้นฐานดูแข็งแรงนะคะ มีโอกาสโต แล้วก็มูลค่านะตอนนั้นดูน่าสนใจด้วยค่ะ ว่าอาจจะทำผลงานได้ดีช่วงปลายปี โอเค มาเริ่มเจาะกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ ก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจจากทาง HSBC นะครับ เขาคัดมาหลากหลายอุตสาหกรรมเลย ก็พอจะเห็นภาพรวมอะไรบางอย่างได้เหมือนกันครับ
เริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ 3M ค่ะ รหัสหุ้นก็ MMM ทาง HSBC เขาแนะนำซื้อเลยนะ ให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ 175 ดอลลาร์
ครับ เทียบกับราคาตอนนั้นประมาณ 156 ดอลลาร์ก็ถือว่ามี upside พอสมควร
ใช่ค่ะ จุดที่เขาเน้นคือคาดว่าการเติบโตจากธุรกิจหลัก หรือที่เรียกว่า organic growth นะคะ แล้วก็อัตรากำไรขั้นต้นจะค่อยๆ ดีขึ้นเรื่อย
อืม ครับ
ๆ จากการที่เขาพยายามปรับปรุงประสิทธิภาพ แล้วก็มีนวัตกรรมใหม่ๆ ออกมาเรื่อยๆ ตรงนี้มีประเด็นอะไรเสริมไหมคะ
ครับ คือนอกเหนือจากเรื่องประสิทธิภาพนวัตกรรมแล้วเนี่ย HSBC เขายังมองไปถึงภาพใหญ่ด้วยครับ เขามองว่า 3M เนี่ยอาจจะได้ประโยชน์นะ ถ้าภาคการผลิตในสหรัฐมันฟื้นตัวขึ้นมา โดยเฉพาะถ้าพวกวัฏจักรการผลิตระยะสั้นเริ่มกลับมาดีขึ้น แล้วก็อาจจะมีปัจจัยบวกเพิ่มอีกถ้าเฟดเริ่มผ่อนคลายนโยบายดอกเบี้ยนะครับ
อ๋อ เรื่องดอกเบี้ยก็เกี่ยวด้วย
ใช่ครับ มันก็จะช่วยเรื่องต้นทุนทางการเงิน แล้วก็อาจจะกระตุ้นเศรษฐกิจโดยรวมได้ด้วย
แล้วเรื่องมูลค่าหุ้นล่ะคะ เห็นว่าน่าสนใจเหมือนกัน
ใช่ครับ ถ้าไปดูการประเมินมูลค่าหรือ PE นะครับ อัตราส่วนราคาต่อกำไรที่เขาคาดการณ์สำหรับปี 2026 อยู่ที่ประมาณ 18 เท่า ซึ่งตัวเลขเนี้ยมันต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของคู่แข่งในกลุ่มเดียวกันอยู่ถึง 14%เลยนะ
โห ต่ำกว่าเยอะเหมือนกันนะคะ
ตัวนี้ใหม่ หรือที่เรียกว่า re-rate ให้มันสูงขึ้นได้ ถ้าปัจจัยต่างๆ มันดีขึ้นตามที่คาดครับ
ปัจจัยที่ว่านี่นอกจากเรื่องการเติบโตกำไรแล้ว มีอะไรอีกบ้างคะ ที่อาจจะช่วยกระตุ้นได้คะ
อีกเรื่องที่สำคัญเลยแล้วตลาดก็จับตาดูอยู่ คือเรื่องการแก้ไขข้อพิพาททางกฎหมายเกี่ยวกับสาร PFAS ครับ
อ๋อ PFAS ที่มีข่าวอยู่เรื่อยๆ
ใช่ครับ คือสารกลุ่มนี้มันใช้ในอุตสาหกรรมเยอะ แต่ก็มีประเด็นเรื่องผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สุขภาพ ซึ่ง 3M ก็มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ ถ้าเรื่องนี้มันมีความคืบหน้าไปในทางที่ดีขึ้น แบบว่ามีการตกลงยอมความกันได้ หรือมีความชัดเจนมากขึ้น ก็จะเป็นปัจจัยบวกต่อหุ้นได้ครับ
แล้วช่วงนี้ 3M เขามีความเคลื่อนไหวอื่น ๆ อีกบ้างไหมคะ
ล่าสุดก็มีข่าวออกมานะครับว่า 3M กำลังพิจารณาขายสินทรัพย์บางส่วนในกลุ่มอุตสาหกรรม ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการปรับโครงสร้างธุรกิจเขาอะนะครับ แล้วก็เพิ่งประกาศขายหุ้นรองของ Solventum Corp ไป อันนี้คือหน่วยธุรกิจสุขภาพเดิมที่เขา spin off หรือแยกออกไปก่อนหน้านี้ ก็เป็นการปรับพอร์ตให้มันชัดเจนขึ้นโฟกัสมากขึ้นครับ
โอเคค่ะ ชัดเจนเลยสำหรับ 3M งั้นเราไปต่อกันที่ตัวถัดไปเลยนะคะ Broadcom ค่ะ AVGO
ครับผม
ตัวนี้ก็แนะนำซื้อเหมือนกัน เป้าหมาย 400 ดอลลาร์ เทียบกับราคาตอนนั้นแถวแถว335 ดอลลาร์ ดูเหมือนจะเป็นดาวเด่นเรื่องชิปเลยนะคะ โดยเฉพาะ ASIC หรือเปล่าคะ ชิปสั่นทำพิเศษ
ถูกต้องเลยครับ Broadcom นี่ถือเป็นผู้เล่นรายใหญ่มาก ๆ ในตลาดนี้ โดยเฉพาะช่วงที่ AI บูมสุด ๆ แบบนี้ทาง HSBC เขาคาดว่ากำลังการผลิต CoWoS ที่ Broadcom ได้รับการจัดสรรมาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเยอะมากนะ
CoWoS
ใช่ครับ Chip on Wafer on Substrate เป็นเทคโนโลยีแพ็คชิปขั้นสูงอะครับ
อ๋อ ค่ะ
คาดว่าจะเพิ่มถึง 81%เลยนะ เทียบปีต่อปีภายในปีงบประมาณ 2026
โอ้81%เยอะมากเลยนะคะ แล้ว CoWoS นี่มันสำคัญยังไงเหรอคะ
คือมันเป็นเทคโนโลยีที่เอาชิปหลาย ๆ ตัว มาวางซ้อนกันบนแผ่นเวเฟอร์นะครับ แล้วเชื่อมต่อกันทำให้ได้ชิปที่ประสิทธิภาพสูงมาก ประมวลผลข้อมูลเยอะ ๆ ได้เร็ว ซึ่งมันจำเป็นมาก ๆสำหรับชิป AI ที่ใช้ในพวก Data Center การที่ Broadcom ได้กำลังผลิตส่วนนี้เพิ่มขึ้นเยอะ ก็แปลว่าเขาผลิตชิป ASIC ที่ตลาดต้องการมาก ๆ ได้มากขึ้นนั่นเองครับ
งั้นก็แปลว่ารายได้จาก ASIC น่าจะโตกระฉูดเลยสิคะ
ใช่เลยครับ HSBC คาดการรายได้ ASIC ปีงบ 2026 ไว้นะครับ อยู่ที่ 30 พันล้านดอลลาร์
30,000 ล้าน
ครับ แต่ถ้าเป็นกรณีดีที่สุด หรือ Bull Case เนี่ย อาจจะพุ่งไปถึง 38.5 พันล้านดอลลาร์ได้เลย ก็เชื่อว่าการเติบโตแบบก้าวกระโดดเนี่ย จะเริ่มเห็นชัดๆ ตั้งแต่ไตรมาสแรกของปีงบ 2026 เลย ซึ่งก็อาจจะทำให้ผลประกอบการออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันไว้ตอนนี้ได้ครับ
แล้วมีมุมมองจากโบรกเกอร์หรือนักวิเคราะห์เจ้าอื่นเกี่ยวกับ Broadcom บ้างไหมคะ
ก็เหมือนเป็นตู้คอมพิวเตอร์สำเร็จรูปนะครับ ที่ประกอบด้วยเซิร์ฟเวอร์ ระบบเน็ตเวิร์กอุปกรณ์อื่น ๆ ที่จำเป็น จัดมาเป็นชุดพร้อมใช้สำหรับงาน AI โดยเฉพาะเลย ซึ่งลูกค้าที่มิสุโฮะพูดถึงเนี่ยเขาเชื่อกันว่าเป็น OpenAI ครับ
โอ้โห OpenAI เลยเหรอคะ
ครับ การได้ดีลใหญ่แบบนี้มาก็ยิ่งตอกย้ำเลยว่าความต้องการในตลาด AI มันสูงจริง
น่าสนใจมาก ๆ ค่ะตัวนี้ ไปต่อกันที่กลุ่มท่องเที่ยวกันบ้างนะคะ
ๆ
Booking Holdings หรือ BKNG
ครับผม BKNG
ตัวนี้ HSBC ก็แนะนำซื้อเหมือนกัน แต่เป้าหมายนี้สูงมากเลยนะคะ 7,218 ดอลลาร์ เทียบกับราคาตอนนั้นประมาณ 5,420 ดอลลาร์ จุดเด่นเขาคือพอร์ตธุรกิจที่หลากหลาย แล้วก็กระจายตัวทั่วโลกใช่ไหมคะ
หลักๆ เลยคืออย่างนั้นเลยครับ ความหลากหลายของบริการเขาเนี่ย ทั้งจองโรงแรม ตั๋วเครื่องบิน รถเช่า กิจกรรมต่างๆ บวกกับการมีธุรกิจครอบคลุมหลายภูมิภาคมาก ๆ ทั่วโลกเลยนะ พนักงาน 87%อยู่นอกสหรัฐเลยครับ อันนี้มันช่วยให้บริษัทมีแหล่งรายได้หลายทาง แล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงจากความผันผวนในตลาดใดตลาดหนึ่งได้ดีมากครับ
เห็นว่าเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพวกที่พักอิสระด้วย จุดนี้สำคัญยังไงคะ
สำคัญมากครับ เพราะตลาดที่พักอิสระอย่างพวกโรงแรมเล็กๆ บ้านพัก อพาร์ตเมนต์ให้เช่าเนี่ย มันเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะ การที่ Booking มีความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็มีแพลตฟอร์มที่แข็งแกร่งเนี่ย มันช่วยให้เขาเข้าถึง Inventory หรือจำนวนห้องพักพวกนี้ได้มหาศาลเลย แล้วอีกอย่างคือ การที่บริษัทสามารถเพิ่มสัดส่วน direct engagement ได้เรื่อยๆ นะครับ
Direct engagement
คือการที่ลูกค้าเข้ามาจองโดยตรงผ่านเว็บหรือแอปของ Booking เองไม่ได้ผ่านช่องทางอื่นนะครับ ข้อมูลบอกว่าตอนนี้อยู่ระดับกลางๆ 60%ถ้าไม่นับช่องทาง B2B นะ อันนี้มันช่วยลดต้นทุนการตลาดที่ต้องไปจ่ายให้ช่องทางอื่นๆ ลงได้เยอะเลยครับ
แล้วในแง่การเงินล่ะคะ ดูดีไหมเอ่ย
ดูดีทีเดียวครับ HSBC คาดการณ์ว่าอัตรากำไร EBITDA นะครับ คือกำไรก่อนหักดอกเบี้ย ภาษี ค่าเสื่อม ค่าตัดจำหน่าย ซึ่งใช้วัดความสามารถในการทำกำไรจากธุรกิจหลักๆ เลย คาดว่าจะขยายตัวจาก 35%ในปี 2024 ไปเป็น 37.8%ในปี 2027
โห เพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วที่น่าสนใจมาก ๆ คือ ความสามารถในการแปลงกำไรเป็นเงินสด หรือ cash conversion rate เนี่ย คาดว่าจะสูงเฉลี่ยถึง 95%เลยนะ ในช่วงปี 2025 ถึง 2027
95%แปลว่ากำไรที่ทำได้กลายเป็นเงินสดในมือเกือบทั้งหมดเลย
ใช่ครับ แสดงว่าธุรกิจเขาสร้างกระแสเงินสดได้ดีมาก ๆ
แล้วความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Booking มีอะไรบ้างคะ
ก็ล่าสุดมีการเพิ่มเที่ยวบินของสายการบิน Southwest Airlines เข้ามาในแพลตฟอร์ม Priceline กับ Booking.com ด้วยครับ ก็เป็นการขยายบริการให้มันครบวงจรมากขึ้น แล้วก็มีสถาบันการเงินอย่าง Erste Group ที่เพิ่งปรับคำแนะนำหุ้นตัวนี้ขึ้นเป็นซื้อ จากเดิมที่เคยให้แค่ถือด้วยครับ
โห ดูแข็งแกร่งรอบด้านจริง ๆ ค่ะตัวนี้ ข้ามมาดูฝั่งอาหารกันบ้างนะคะ Hershey ค่ะ รหัส HSY
ครับ
Hershey ตัวนี้ก็ซื้อเหมือนกัน เป้าหมาย 211 ดอลลาร์ เทียบกับราคาตอนนั้น 195 ดอลลาร์ HSBC นี่ถึงกับยกให้เป็นตัวเลือกที่ชอบที่สุดในกลุ่มอาหารสำเร็จรูปเลยนะคะ
ใช่ครับ แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีประเด็นเรื่องราคาโกโก้ที่ผันผวนหนักมาก ๆ เลยก็ตาม
ใช่ค่ะ อันนั้นน่ากังวลอยู่เหมือนกัน
แต่จุดที่น่าสนใจมาก ๆ ของ Hershey คือ เขาสามารถปรับขึ้นราคาสินค้ามาได้ต่อเนื่องยาวนานถึง 26 ไตรมาสเลยนะ
26 ไตรมาส
ใช่ครับ แต่ที่สำคัญคือยังคงรักษาส่วนแบ่งตลาดไว้ได้ด้วย อันนี้มันแสดงถึง pricing power หรืออำนาจในการกำหนดราคาที่แข็งแกร่งมาก ๆ ครับ
แสดงว่าแบรนด์เขาแข็งแรงจริงลูกค้าติด
ถูกต้องครับ แบรนด์เป็นที่รู้จักดีลูกค้ามีความภักดีสูง
แล้วสถานการณ์ราคาโกโก้ตอนนี้ล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ผลประกอบการล่าสุดก็ปรับตัวลดลงมาพอสมควรแล้วครับ ประมาณ 45%จากจุดสูงสุดเดิม แล้วก็มีข่าวดีเพิ่มเติมคือโกโก้ได้รับการยกเว้นภาษีศุลกากรจากรัฐบาลด้วย ปัจจัยพวกนี้แหละครับที่ HSBC มองว่าจะช่วยลดแรงกดดันด้านต้นทุนวัตถุดิบลง แล้วก็น่าจะส่งผลดีต่อกำไรของ Hershey ในระยะต่อไปได้
ผลประกอบการล่าสุดก็เหมือนจะดีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 2025 ที่ผ่านมาเนี่ย ออกมาดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้พอสมควร ทั้งกำไรและรายได้เลย ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ย Goldman Sachs ถึงกับปรับคำแนะนำหุ้น Hershey ขึ้นเป็นซื้อเลยนะ จากเดิมที่เคยแนะนำขายด้วยซ้ำไป
โอ้โห เปลี่ยนจากขายเป็นซื้อเลยแสดงว่ามุมมองเขาเปลี่ยนไปเยอะจริง ๆ นะคะเนี่ย
ครับ ก็ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงมุมมองที่น่าจับตามากครับ
ค่ะ มาถึงตัวสุดท้ายใน 5 อันดับแรกที่เราจะเจาะลึกกันนะคะ Johnson Johnson หรือ JNJ
ครับ J&J
ตัวนี้ก็แนะนำซื้อเป้าหมาย 210 ดอลลาร์ เทียบกับราคาตอนนั้น 188 ดอลลาร์ ความแข็งแกร่งน่าจะมาจากฝั่งยาแล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ J&J เขามี pipeline หรือกลุ่มยาที่อยู่ระหว่างการพัฒนาและก็รออนุมัติเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งเลยครับ ซึ่งอันนี้ก็จะช่วยเสริมแนวโน้มการเติบโตในระยะกลางได้ดี HSBC เขาคาดว่า ยาใหม่ที่อาจจะเป็นบล็อกบัสเตอร์ได้เลยนะ คือยาที่ทำยอดขายได้สูงมาก ๆ 3 ตัว คือ Imavir Inlexzo แล้วก็อาจจะรวมถึง Icotrokinra ด้วย คาดว่าจะช่วยหนุนการเติบโตโดยรวมได้ราวๆ 1.2%ครับ
นอกจากยาแล้วมีอะไรที่น่าจับตามองอีกไหมคะสำหรับ JNJ
อีกเรื่องที่น่าสนใจและก็เป็นศักยภาพในอนาคตคือ โปรแกรมหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดที่ชื่อ OTAVA ครับ
อ๋อ หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด
ครับ บริษัทมีแผนจะยื่นเอกสารขออนุมัติต่อหน่วยงานกำกับดูแลในช่วงต้นปี 2025 ซึ่งอันนี้ถือเป็นโอกาสการเติบโตที่สำคัญในฝั่งธุรกิจอุปกรณ์การแพทย์เลย แล้ว HSBC ก็มองว่าตลาดยังไม่ได้ให้มูลค่าหรือ price in ส่วนนี้เข้าไปในราคาหุ้นเต็มที่เท่าไหร่ แม้ว่าจะมีความกังวลเรื่องคดีความเกี่ยวกับแป้งเด็กอยู่ก็ตามครับ
พูดถึงคดีความแป้งเด็ก อันนี้ถือเป็นความเสี่ยงใหญ่เลยใช่ไหมคะ เห็นข่าวอยู่เรื่อย ๆ เลย
ถือเป็นความเสี่ยงสำคัญเลยครับ แล้วก็ยังคาราคาซังอยู่ ล่าสุดก็มีคำตัดสินให้บริษัทจ่ายเงินชดเชยสูงถึง 966 ล้านดอลลาร์ในคดีหนึ่ง
โห เยอะมาก
ครับ เรื่องคดีความพวกนี้ก็ยังคงเป็นปัจจัยที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยครับ มันเป็นความไม่แน่นอนอย่างหนึ่ง แต่ว่าในด้านการพัฒนายาเนี่ยก็ยังคงมีข่าวดีออกมาเรื่อยๆนะครับ อย่างล่าสุดก็มีข้อมูลติดตามผล 48 สัปดาห์ของยาเทรมเฟีย ในการรักษาโรคลำไส้ใหญ่อักเสบ ที่ออกมาค่อนข้างดี แล้วก็มีผลการทดลองระยะ 2B ที่น่าพอใจของยาไอซิโคทริคิล่าสำหรับโรคผิวหนังภูมิแพ้ออกมาด้วยครับ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่ามีทั้งปัจจัยบวกจากนวัตกรรม แล้วก็ปัจจัยเสี่ยงเรื่องคดีความที่ต้องชั่งน้ำหนักกันไปนะคะ นอกจาก 5 บริษัทหลักที่เราคุยกันค่อนข้างละเอียดนี้แล้วเนี่ย ในรายชื่อของ HSB ก็ยังมีแนะนำตัวอื่น ๆ อีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ยังมีอีกหลายตัวเลยครับ อย่างเช่น Meta Platforms หรือ META ยักษ์ใหญ่โซเชียลมีเดียที่เราคุ้นเคยกันดี มี On Holding อันนี้เป็นแบรนด์รองเท้าวิ่ง แล้วก็เสื้อผ้ากีฬาที่กำลังมาแรงมาก รหัส ONON Oracle ORCL เจ้าพ่อ Database กับ Cloud แล้วก็มีกลุ่มการเงินอย่าง US Bank Corp USB ธนาคารใหญ่ในสหรัฐ แล้วก็สายการบิน United Airlines UAL ด้วยครับ
โอ้โห ครอบคลุมหลากหลายอุตสาหกรรมมาก ๆ เลยนะคะ ตั้งแต่เทคโนโลยี สินค้าอุปโภคบริโภค การเงิน การแพทย์ ท่องเที่ยวไปจนถึงการบินเลย พอจะสรุปภาพรวมจากหุ้นที่ HSBC เขาเลือกมาเหล่านี้ได้ไหมคะว่า มันสะท้อนมุมมองอะไรเป็นพิเศษ หรือเขาเน้นไปที่ธีมไหนเป็นหลักคะ
ครับ ถ้าให้ลองสังเคราะห์ภาพรวมดูนะครับ จะเห็นว่า HSBC เขาไม่ได้มองแค่มิติเดียวนะ แต่เน้นไปที่หลาย ๆ ปัจจัยประกอบกัน อย่างแรกเลยคือปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่ง อันนี้ชัดเจน บริษัทที่งบดุลดี มีกำไรสม่ำเสมอ มีความสามารถในการแข่งขัน อย่างที่ 2 คือศักยภาพการเติบโตเฉพาะทางครับ โดยเฉพาะที่มันไปเกาะกับเมกะเทรนด์ใหญ่ ๆ อย่าง AI หรือการขยายตัวของตลาดชิป อย่างที่เราเห็นใน Broadcom หรือการเติบโตของแพลตฟอร์มดิจิทัลอย่าง Booking อย่างที่ 3 ผมคิดว่าเขาก็มองหาโอกาสในหุ้นที่อาจจะฟื้นตัว turn around ด้วยนะครับ อาจจะจากเรื่องวัฏจักรเศรษฐกิจหรืออัตราดอกเบี้ย อย่างกรณี 3M หรืออาจจะเป็นหุ้นที่ราคาลงมาเยอะแล้ว แต่พื้นฐานจริง ๆ ยังดีอยู่ แล้วก็อย่างสุดท้ายคือความสามารถในการรับมือกับความท้าทายต่างๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต้นทุนวัตถุดิบแบบที่ Hershey เจอ หรือประเด็นกฎหมายที่ซับซ้อนอย่าง JNJ ซึ่งมันแสดงถึงความยืดหยุ่น แล้วก็การบริหารจัดการความเสี่ยงของบริษัทได้ดีแค่ไหน
อืม เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะ คือมองครอบคลุมหลายมิติ ไม่ได้มองแค่ว่าบริษัทไหนจะโตเร็วอย่างเดียว
ใช่ครับ ดูเหมือนเขาจะพยายาม balance ระหว่างการเติบโต คุณภาพแล้วก็มูลค่าด้วย
ค่ะ แต่ก็ต้องย้ำกันอีกทีนะคะ ว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงมุมมองของนักวิเคราะห์จากสถาบันการเงินแห่งเดียวคือ HSBC นะคะ
ถูกต้องครับ ข้อมูลเหล่านี้มีประโยชน์ในการช่วยชี้แนวทาง หรือเป็นไอเดียตั้งต้นได้ดีมากๆ แต่ไม่ใช่คำแนะนำว่าต้องไปซื้อหรือขายตามโดยตรงนะครับ การตัดสินใจลงทุนเนี่ยควรจะต้องพิจารณาข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่ง ประกอบกับเป้าหมายการลงทุนส่วนตัว และระดับความเสี่ยงที่แต่ละคนยอมรับได้ด้วยตัวเองเสมอครับ อันนี้สำคัญมาก
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะสำหรับข้อมูลเชิงลึกแล้วก็การวิเคราะห์ที่ละเอียดมาก ๆ ในวันนี้ค่ะ
ครับผมด้วยความยินดีครับ
ทีนี้ก็น่าคิดต่อนะคะว่าเมื่อเราพิจารณาถึงปัจจัยภายนอกต่างๆ ที่เราก็คุยกันไป ทั้งเรื่องทิศทางดอกเบี้ยที่ก็ยังไม่แน่นอน ราคาวัตถุดิบที่ยังผันผวนได้ หรือแม้แต่เรื่องกฎระเบียบ คดีความต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นคำถามที่น่าสนใจก็คือ ปัจจัยมหภาค แล้วก็ปัจจัยเฉพาะตัวของแต่ละบริษัทเหล่านี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อเส้นทางการเติบโต แล้วก็มูลค่าที่แท้จริงของบริษัทเหล่านี้ในระยะยาวต่อไปได้ยังไงบ้าง
ครับ นั่นเป็นประเด็นที่น่าติดตามแล้วก็ต้องวิเคราะห์กันต่อไปจริง ๆ ครับ เพราะโลกการลงทุนมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาจริง ๆ ครับ
ค่ะ วันนี้ก็คงต้องลาไปพร้อมกับคำถามชวนคิดนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ